อ้าวของว่างจ้า
จ้า
ว้าวยอดเลย
ชยโยขนมโมจิขนมโมจิฮ่าฮ่า
โมจิ
อะไรกันแค่ขนมโมจิไม่เห็นจะต้องเวอร์นักเลย
ชอบกินโมจิที่สุดเลยกินแล้วนะครับ
ฮ่าชอบกินโมจิที่สุดเลยละครับกินก่อนนะครับโมจิอร่อยอร่อยจังเลย
อา
อือจริงอร่อยเนาะ
ยืดเดียวอร่อยจริงๆด้วย
ฮะฮะ อะไรอะไรเงอะเอออ่ะ อืมอืม อะไรละยืดเลยฮะ อร่อยนี่แน่ของฉันก็ยืดเห็นไหมของฉันเห็นไหมนี่เห็นไหมเออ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 
เหนียวหนุกเหนียวหนุกเลย
เออโอ้ยฮ่าฮ่าอร่อยอร่อย
เหลืออยู่อันหนึ่ง
ชุบอ่ะเอ้ยอะไรกันล่ะของฉันนะ
ฮะ ของฉัน
อ่า
อืม
อันนี้ของฉันนะ
ของฉันต่างหากแล้ว
เอ้ยอะไรกันล่ะฉันเพิ่งกินแค่สี่อันเท่านั้นเองนะ
เอ้ ยฉันก็เพิ่งกินไปสี่อันน่ะ
เอ้ยมันต้องของฉันดิ
เอ้ยของฉัน
เป็นของฉันเอาหน่อยหน่อยนะเด้อจะอะไรเราเอามานี่เอามานี่เอาจะทำอะไรเราเอามานี่
นี่ของฉันของฉันต่างหากแล้วบอกว่าของฉัน แย่งฉันทำไมเล่าของฉันนะ เอ้ย
เจ๋ย
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอออ่ะเข้าปากเข้าปากเข้าปากอ่า หล่นมามาละ
นี่แน่ไม่มีทาง
เจ๋ย อะไรเราจะทำอะไรแบบนี้เรา
นายนั่นแหละจะทำอะไรกันแน่ฮะ
เออจะไม่หน่อยโมโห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 เฮ้ย
อุ้ย ขนมของฉัน
นั่นโมจิของฉันนะเอามาเอามาเอามานี่มันของฉันนะ
มันไม่ฟัง โมจิของฉันต่างหากเล่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออเอ้ย
เอ้ย
เออคือ
นี่ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิด
โดเรมอนนั่นแหละครับผิดนั่นมันโมจิของผมนะโดเรมอนเอาไปกิน
โนบิตะเลยนะครับผิดอันสุดท้ายเนี่ยนะมันต้องเป็นของผมครับ
สองคนนั่นแหละผิด
ได้ยังไง
เอ้ยเออเอ้ย
เออ ที่จริงแม่นั่นแหละผิดน่ะ
ใช่แล้วล่ะครับเป็นเพราะแม่น่ะเอาโมจิมาให้เราแต่แบ่งแล้วไม่เท่ากันแบบนี้แท้ๆเลย
นี่
อุ้ย
เอ้ยเออ
นี่
เลย
ทีนี้ยุติธรรมแล้วนะ
โอ้โห
เสร็จเลยอดอด
โอ้โหเอาไปเลย
อดเลยโอ้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ย อดกิน โดเรมอนนายนั่นแหละไม่ดี
เออ เออพอโนบิตะเล่นและดื้อที่สุดเลยนะหากเรา
นายเหรอ
เอ้ย
อย่ามาว่าฉันดิคือ ถ้ามีโมจิอยู่เยอะๆก็ดีอะเนาะ
ใช่ใช่เขาไม่ต้องมาทะเลาะแย่งกันแบบนี้หรอก อ่ะจริงสิ เครื่องผลิตโมจิ
ฮะ โดเรมอนสุดยอดเลยอัจฉริยะมากสมแล้วที่มาจากโลกอนาคตเนี่ย
ฮ่าแหมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ switch on เจ้ยมายังมายัง อ้าวอ้าวเอ๊ะ
อ่ะเขย่าใหญ่เลย
เอ๊ะอะไรกันเรายังไง
ไม่เห็นมีอะไรออกมา
ฮะ
ฮะ
อ่ะเอออ๋อ
เออ เออทำไมงั้นอ่ะ
อ้าวลืมใส่วัตถุดิบเข้าไปซะสนิทเลยฮ่า
ปัดโถเอ้ย แม่ครับขอข้าวเหนียวไปทำขนมโมจิหน่อยสิครับ
ห้ามเอาเข้าไปเป็นของเล่นนะมันไม่ดี
ไม่ใช่ของเล่นสักหน่อยอะขนมโมจิทหารแล้วครับ
อืม
โมจิอ่ะมันทำกันง่ายๆแบบนั้นซะที่ไหนกันล่ะ
ก็บอกอยู่นี่ครับว่าทำได้ขอหน่อยนะครับ
ขอหน่อยดิครับ
ตอนนี้ข้าวสารหมดแล้ว
เอา
อ้าวโถ่เอ้ยถ้างั้นก็บอกก่อนดีครับโธ
บอกมาก่อนดิ
่
โอ้ ไม่มีวัตถุดิบก็ทำขนมโมจิไม่ได้
ก็ช่วยไม่ได้นะถ้างั้นแบบนี้ปลูกข้าวกันเองเลยดีกว่านะ
เอ้ยเฮ้ยเรื่องเข้าท่าแบบนั้นจะทำได้เออ
โอ้ม่อนทุกอย่างทำได้อยู่แล้วชุดการเกษตรงานอดิเรกก่อนอื่นนะก็ต้นกล้าในแคปซูล อ่ะนี่ดวงอาทิตย์เทียมขนาดจิ๋ว
ว้าว
ปึ้ง
โอ้โห
ต่อไปก็เมฆหลอด
อ๋อ
ปึ้งนี่บีบีเป็นเมฆ
มีครบหมดเลยขอจะทำบ้างสิ
อ่ะ ต่อไปหุ่นไล่กา แล้วก็ที่นาแบบม้วนจะเออ
อือหือ
อ่ะเออ
เออดูท่าฝนจะตกแล้วเนี่ย
โอ้โหเยอะเกินไปแล้วนะถ้าไม่ทำให้เมฆกระจายมีหวังน้ำท่วมห้องไม่หมดแน่เลย
ฮะ เหรอ อ่ะเอาไงอะ
เร็ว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 
ทำไงทำไง
อ่ะพัดให้กระจายให้เมฆกระจายกระจายไปกระจายไปอย่าตกนะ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 
พัดให้กระจายอ่ะอ่ะพัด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  พัดพัดพัด
ฮึบฮึบ ฮึบเออเอาฮึบ
เฮ้ยอย่าเหลือเหลือก้อนเล็กนิดเดียวแล้วเอาล่ะ
เหนื่อย รอดไปทีเอาเดี๋ยวนะเริ่มแล้วนะ
มีน้ำขังอยู่แล้วนี่
มีปุ๋ยผสมเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาละมาเริ่มปักต้นกล้ากันเลย เอ๊บเฮ้ยเอ๊บ นี่ปัก
อ๋อ
ดำนา
โอ้โห
อย่าบัวชักช้าดิมาช่วยกันหน่อยเร็วเข้า
เออได้ได้ได้เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
มาปลูกข้าวเลย นี่
เกิดมาเพิ่งเคยปลูกข้าวเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อ่ะปะโถเอ้ยปักเอียงไปหมดเลยเห็นป่ะตั้งใจปักให้มันลึกกว่านี้หน่อยสิเดี๋ยวข้าวไปติดเดี๋ยวตายอ่ะ
อ๋อเหรอ อ่าอ่าได้ได้
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดีละนั่นนั่นปักจึกลงไป
อ่ะ
อ่าปักจึกลงไปอย่างนี้เอ๊บนี่นี่
อ่ะ จึกหนึ่งอ่ะ อ่ะ โอ้โห หมดยังอะเนี่ย
เอ๊บนะนี่นี่ปักเข้าไปให้หมดเลยโอ้ยฮะ
โอ้โหฉันจะปวดเอวซะแล้วสิ
ปะโถอะไรทำเป็นบ่นทำไปแค่นี้เองอ่ะนายนี่ไม่เอาไหนเลยฮะ อ่ะนี่ เอ๊บจ้ะ
เอาอะไรกันไปกัน
วงดนตรีกระตุ้นอารมณ์
วงดนตรีกระตุ้นอารมณ์
เออ
อะไรนั่นน่ะ
เริ่มมาเร่ง
อ่ะ ฮะ ยังไงกันเออร่างกายมันเคลื่อนไหวไปเองไปตามจังหวะเพลงเลยเอาเอาปลูกข้าวปลูกข้าวเอา เอาปลูกข้าวปลูกข้าวดำดำดำนาดำนาดำนา
โอ้ โหอารมณ์อยากปลูกเยอะเลย
โอ้โห กว่าจะเสร็จโอ้โหปวดเอวไปหมดเลยนะเนี่ย
การดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่รอเก็บเกี่ยวได้อีกสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเหรอ
อ่าตอนนี้ก็คงจะพฤษภาแล้วมั้งอ่าเก็บข้าวกันได้แล้ว
โอ้ย ฉันว่ามันร้อนตับแตกเลยนะเนี่ย
อืมเอ๊ะแปลกจังแฮะฤดูร้อนมันก็ยังเร็วไปอ่ะ
ฮะ
อ้าว
เอ้าเมฆมา ฝฝนตกแล้ว
ฤดูฝนมาถึงแล้วนี่นะ
เอ๊ะ
เออเอ๊ะ
เออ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  ตกแค่นี้เองเหรอ
ไม่น่าจะใช่อะนะมันน้อยเกินไปนี่นะ
โอ้
โอ้โห
ยหมดกัน
แห้งแล้งเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยข้าวกำลังเหี่ยวเฉา
เฮ้ยทำไงดี
ถ้าไปให้น้ำแล้วก็ข้าวตายหมดแน่เลย
เอาถังน้ำไปเอาถังน้ำมาเร็ว
เร็วเร็วเร็วถังน้ำถังน้ำถังน้ำอยู่ไหนอ๋อ
ถังน้ำอยู่ไหน
เอ๊ะอะไรกัน
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะถังน้ำโอ้ยแย่แล้วเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วอยู่ไหนไม่มีตรงนี้ไม่มีแล้วอยู่ที่ไหนเล่า
ถังน้ำถังน้ำถังน้ำไม่มีไม่มีอยู่ที่ไหนถังน้ำไปไหน
เอาดินเอาโคลนมาเล่นในบ้านได้ยังไงกันนะเดี๋ยวต้องดุซะให้เข็ดเลยโนบิตะ
เร็วถังน้ำถังน้ำถังน้ำไปเลยไปเลยโอ้โหแห้งแล้งแล้วเร็ว
ถังน้ำถังน้ำถังน้ำนี่ไงอยู่นี่ อ่ะ โอ้ยโอ้ยเสียแรงที่อุตส่าห์ร้อนรน
โอ้โห
ตก
ฝนตกเองซะแล้ว
ตกใหญ่เลยตกไม่หยุดด้วย
เออยังไงก็ต้องให้โดนแสงแดดบ้างนะไม่งั้นมีหวังเน่าหมดแน่เลยอ้าวตุ๊กตาไล่ฝน
ดูสิ อ้าวถึงฤดูร้อนแล้ว
โอ้โห อ่านี่นี่นี่ดูสิข้าวออกรวงแล้วเห็นไหม
เออไหนไหนไหนขอดูมั้งสิอ๋อนี่เหรอรวงข้าวทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ
ฮ่า
อืมเออเออ เออ
อื
กลิ่นเมื่อกี้ยัง หอมแต่ว่าตอนนี้ทำไมมันพัดกันใหญ่เลยอ่ะ ฮะแปลกฮะ
ม
กลิ่นหอมด้วย
อืมใช่ใช่หอมเนี่ยข้าวหอมจังเลยข้าวหอมมะลิเอออ้าวเอ๊ะต้องฟังพยากรณ์อากาศแล้ว
ข้าวหอมมะลิเหรอ พยากรณ์อากาศ
เออได้เวลาฤดูมรสุมแล้วนี่นะตอนเนี้ย
ไต้ฝุ่นกำลังเพิ่มความรุนแรงเคลื่อนตัวมาทางเหนือ อาจจะส่งผลกระทบต่อไร่นาโดยตรงนะคะ
เฮ
เฮ้ย้
ย โอ้ยแย่แล้ว
ทำไงดีอะ
อาจจะทำให้มีน้ำท่วม
เออ
ฮะ
พืชผลทางการเกษตรอาจจะได้รับความเสียหายนะคะ
ตายละแบบนี้ตายแน่ๆเลยอุตส่าห์ปลูกข้าวเอาไว้ทำไงดีอะฮะ
เอ้ย เอาไงเอาไงเอาไง อ้าวร่มนี่แหละร่มเอาร่มออกมาดีกว่านะเร็วเข้า
ร่มเหรอร่มร่มร่มอยู่ไหน อ่าได้แล้วได้แล้ว
เร็ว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 กล้องมาแล้วอ่ะโอ้ย
โอ้โหมามืดเลย
มีพายุด้วยฮะ ปกป้องต้นข้าวไว้ให้ได้
นั่นน่ะสิ ครับกลางกลางเร็วเร็วเร็ว
กลาง
โอ้มันชักแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วดังปิดปีเลยอ่ะ
นั่นนะสิโอ้โห
จะไหวไหมเนี่ยต้นข้าวจะทานแรงไหวไหม
พายุมา มาแล้วล่ะมาแล้ว ระวังนะระวัง
อ้าย
อ้ายเอ้ย
ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ไหวแล้วโอ๊ยทำไงดีอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
โอ๊ย
เอ้ยพายุแรงใช่ไหมเอ้ยเอ้ย
แบบนี้นะฉันว่าถูกพัดกระเด็นแน่ๆเลยละมั้งไม่ไหวหรอก
เอ้ยระวังระวังเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ
เฮ้ย
เออไปแล้ว
เฮ้ยพายุสงบแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ไต้ฝุ่นได้กลายเป็นความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวออกไปจากญี่ปุ่นแล้วค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยรอดไปที
เฮ้ยฮ่าพอไต้ฝุ่นผ่านไปแล้วก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วล่ะ
ว้าว
เจอเออ
โอ้ยโอ้ยตั๊กแตนเต็มไปหมดเลยโอ้ยนี่เซ็ตกระทั่งตั๊กแตนเชียวเหรอเนี่ย
อะไรอะไรอะไร ไอ้นี่เดี๋ยวตัวตั๊กแตนตั๊กแตนทำความ
เฮ้ย
ลำบากให้เรา
เฮ้ยสีซัวชะมัดเลยนายเนี่ยลำบากจริงๆเลยตายดิ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
อ่า
โอ้ย
ฮะ ฮะ ออกรวงเยอะๆแบบนี้คุ้มกับที่เหนื่อยเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ผลผลิตเต็มที่เลยอ่าดีละเก็บเกี่ยวกันได้แล้ว
ได้เลย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
อ๋อเนี่ยเหรอข้าวที่ฉันเป็นคนปลูกเนี่ย
เอาเกี่ยวไปเรื่อยๆเลยเอาเกี่ยวถ้าได้ไม่เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวข้าวนี่ก็สนุกดีเหมือนกันเนาะ
ต่อจากนี้สุดท้ายก็เครื่องทำขนมโมจิเอาข้าวใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ
เอามาแล้วข้าวมาแล้ว
เอาเรามีข้าวแล้วที่เหลือก็แค่รอให้เครื่องอบข้าวโมจิให้แห้งเอาเปลือกออกแล้วก็สีข้าว
โอ้ทำได้ตั้งหลายอย่างขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าพอสีข้าวเสร็จแล้วแล้วก็นึ่งข้าวทีนี้ก็ออกมาเป็นขนมโมจิเลยล่ะ
ฮะ
นี่นี่นี่ฮ่า
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วฮ่า
อ่า กันแล้วนะ
กินเลยก็กินกันก่อนเลยอืมกินให้สะใจนะ
อืม ของที่ทำใหม่ๆนี่อร่อยจริง
ใช่ใช่อร่อยจนบอกไม่ถูกเลยละอืมอร่อย
ๆมีขนมโมจิเยอะแยะขนาดเนี้ยทำได้สักกี่อันนะฮะ
อือหืออืมก็ดูจากมิเตอร์แล้วนะมันน่าจะสองร้อยห้าสิบเก้าอันละมั้ง
โอ้ เยอะจังเลยเนาะว่าแต่พอแบ่งกันสองคนแล้วก็จะได้
อืมก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอันกับหนึ่งร้อยสามสิบอันฮะเออเออมันก็เอออืม
ร้อยสามสิบอัน เออ ใช่แล้วแบบนี้มันแบ่งไม่ลงตัวของฉันต้องร้อยสามสิบอ่ะ
ของนายเดี๋ยวร้อยยี่สิบเก้าอันของฉันร้อยสามสิบอันเด้
เอ๊ะไม่ใช่แล้วนะเอ้ย
เฮ้ย ของฉันน่ะร้อยสามสิบอันนะ
ของฉันต่างหากเรา
ของฉันร้อยสามสิบของนายเนี่ยร้อยยี่สิบเก้าต่างหากเราแบบนี้มันจะแฟร์แฟร์เอ้ยโอ้ย
ของฉันร้อยสามสิบ